หมาป่าเจ้าเล่ห์
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เจ้าหมาป่าผู้หิวโซและกระต่ายน้อย ได้บังเอิญเดินมาเจอกันที่กลางป่า มันทั้งสองไม่ได้กินอาหารมาหลายวัน เพราะเป็นฤดูแล้ง อาหารการกินก็หายาก มันทั้งสองจึงตกลงกันที่จะหางานทำแลกกับอาหาร เมื่อมันทั้งสองตกลงกันได้ดังนั้น ก็รีบไปของานชาวนาทำทันที และชาวนาก็ตกลงจ้างมันทั้งสองให้ทำงาน และชาวนาตกลงจ่ายค่าจ้างให้หมาป่ากับกระต่าย โดยให้ค่าจ้างเป็นถั่วหนึ่งหม้อในแต่ละวัน และวันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรก ทั้งหมาป่าและกระต่ายก็ไปช่วยกันทำไร่ที่ไร่ของชาวนาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยง
เหนื่อยจังเลย เกิดมาไม่เคยต้องทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย เมื่อยไปหมดทั้งตัวแล้ว
อย่าบ่นนักเลยนะหมาป่า เอาละนี่ก็เที่ยงแล้วอ่ะเราพักกินถั่วต้มกันก่อนดีกว่านะ
เอ้ยดีสิดี หิวจะแย่อยู่แล้ว แต่แหม ชาวนาให้ถั่วต้มหม้อเล็กนิดเดียวเองนะ จะพอกินเหรอเนี่ย
ก็กินกันน้อยๆแบ่งกันกินพอแก้หิวไปก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวเธอกินไปก่อนนะกระต่าย ทำงานมาทั้งวันแล้ว ร้อนจริงๆ ฉันว่าจะไปอาบน้ำที่ลำธารสักหน่อย แล้วเดี๋ยวค่อยมากินน่ะ
ตามใจรีบไปรีบมาล่ะจะได้มากินถั่วด้วยกัน
พูดจบหมาป่าก็เดินจากไป ฝ่ายเจ้ากระต่ายก็นั่งเฝ้าหม้อถั่วเพื่อรอหมาป่ากลับมากินพร้อมกัน แต่ทันใดนั้นก็มีสัตว์ประหลาดตัวโตท่าทางน่ากลัวมากโผล่มาพร้อมกับส่งเสียงขู่คำรามดังไปทั่วทั้งป่า เจ้ากระต่ายเห็นเช่นนั้นด้วยความกลัวมันจึงวิ่งหนีสุดฝีเท้า แต่ฝ่ายเจ้าสัตว์ประหลาดมันกลับไม่วิ่งตามเจ้ากระต่ายเลย แต่เดินตรงไปที่หม้อถั่วแล้วกินถั่วอย่างอร็ดอร่อยจนหมดหม้อแล้วจากไป สักพักเจ้ากระต่ายก็กลับมาที่หม้อถั่วเพื่อนั่งรอจะเล่าเรื่องให้หมาป่าฟัง แต่พอหมาป่ามาถึง
แย่แล้วแย่แล้วหมาป่าเมื่อกี้นี้นะฉันโอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย
อะไรกันเจ้ากระต่าย แล้วทำอะไรมาเนี่ยถึงได้ตัวสั่นขนาดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ก็เมื่อกี้นะสิมีตัวประหลาดไม่รู้โผล่มาจากไหนอะตัวมันทั้งสูงทั้งใหญ่อะน่ากลัวจริงๆเลย
ตัวประหลาดอะไรกัน พูดจาไร้สาระจริงๆ ไปกินถั่วกันก่อนเถอะ จะได้ทำงานกันต่อ ฮะ เอ้ย นี่นายกินถั่วหมดหม้อไม่เหลือไว้ฉันเลยเหรอ ฮะ เจ้ากระต่ายฮะ
เปล่านะฉันไม่ได้กินถั่วเลยสักนิดเดียวอะเมื่อกี้ฉันวิ่งหนีเจ้าสัตว์ประหลาดพอกลับมาอีกทีอะถั่วก็หมดหม้อไปแล้วอะสงสัยเจ้าสัตว์ประหลาดมันคงจะกินถั่วของเราหมดแน่ๆเลย
ไม่รู้ละนายเป็นคนเฝ้าหม้อถั่ว นายต้องรับผิดชอบ พรุ่งนี้นายต้องทำงานในไร่เพื่อเป็นการชดใช้สำหรับถั่วของฉันที่ถูกกินไป
เจ้ากระต่ายรู้สึกเจ็บใจมาก มันคิดว่าพรุ่งนี้ถ้าเจอเจ้าสัตว์ประหลาดมาอีก มันจะต้องจับเจ้าสัตว์ประหลาดให้ได้ คืนนั้นทั้งคืน เจ้ากระต่ายไม่ยอมนอนเลย มันมัวทำธนูเตรียมไว้ที่จะใช้ยิงเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้น
นี่เจ้ากระต่ายทำอะไรเนี่ยดึกแล้วทำไมไม่ยอมนอนอีกพรุ่งนี้นายต้องทำงานหนักนะยังต้องทำงานให้ฉันอีกด้วย
รู้แล้วนะไม่ต้องมาย้ำหรอกแต่ฉันจะต้องทำธนูให้เสร็จซะก่อนเพราะถ้าพรุ่งนี้เจ้าสัตว์ประหลาดมันโผล่มาอีกนะฉันจะยิงมันให้ตายเลยคอยดูสิ
อะไรนะนี่จะทำธนูไว้ยิงมันเหรอ ดีเอาฉันจะช่วยนายเองดีไหมล่ะฉันน่ะทำธนูเก่งนะเห็นนายทำมาเป็นชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยนี่มาฉันช่วยทำให้นายเองเจ้ากระต่าย
โธ่เจ้าหมาป่าเพื่อนรักนายเนี่ยช่างมีน้ำใจจริงๆเลยก็ดีเหมือนกันนะนายช่วยทำธนูให้มันแข็งแรงเลยนะพรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนจับเจ้าสัตว์ประหลาดเองถ้างั้นน่ะนายช่วยทำต่อนะฉันไม่ไหวแล้วไปนอนก่อนดีกว่าพรุ่งนี้จะต้องทำงานอีกมากเลย
ได้เลยได้เลยนายเข้านอนเถอะนะเดี๋ยวฉันจะทำธนูให้เอง
แล้วเจ้ากระต่ายก็เข้านอน ปล่อยให้หมาป่าทำธนู พอรุ่งเช้าทั้งสองก็ออกไปทำงานที่ไร่ของชาวนาอีก ชาวนาเอาถั่วต้มมาให้หนึ่งหม้อเหมือนเดิม วันนี้เจ้ากระต่ายต้องทำงานคนเดียว ส่วนเจ้าหมาป่าก็นอนเฝ้าหม้อถั่วอยู่ จนถึงเวลาพักเที่ยง เจ้ากระต่ายจึงหยุดทำงาน แล้วเดินมาที่หม้อถั่วเพื่อจะพักกินอาหาร
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลยเนี่ยฉันน่ะทำงานแทนนายแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะหมาป่าพรุ่งนี้นายก็ทำหน้าที่ของนายเหมือนเดิมนะ
แน่นอนวันเนี้ยนายทำงานแทนฉันเพื่อทดแทนถั่วต้มส่วนของฉันไงล่ะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฉันก็ช่วยนายทำงานเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เอาล่ะอย่ามัวพูดอยู่เลยฉันน่ะหิวจะเป็นลมอยู่แล้วอ่ะเรารีบกินถั่วต้มกันดีกว่า
เหตุการณ์ก็เป็นไปเหมือนเดิม เจ้าหมาป่าก็ขอตัวไปอาบน้ำที่ลำธารก่อน ปล่อยให้เจ้ากระต่ายเฝ้าหม้อถั่วอยู่เพียงลำพัง และไม่นานเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเดิมก็โผล่มาอีก แต่คราวนี้เจ้ากระต่ายไม่วิ่งหนีแล้ว มันรีบคว้าธนูที่ทำไว้เมื่อคืนขึ้นมาทันที
มาแล้วเหรอเจ้าสัตว์ประหลาดข้ากำลังรอเจ้าอยู่พอดีเลยวันเนี้ยแกจะต้องตายด้วยธนูของฉันน้อยแน่มาขโมยกินถั่วของเราเหรอไม่มีทางซะหรอกเตรียมตัวตายได้
เจ้ากระต่ายรีบง้างธนูหมายจะยิงเจ้าสัตว์ประหลาด แต่ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ธนูของเจ้ากระต่ายหักดังเป๊ะ
<laughs> นี่เจ้าจะใช้ธนูของเล่นมายิงข้าอย่างนั้นเหรอเจ้ากระต่ายน้อยคราวนี้เจ้าต่างหากล่ะเตรียมตัวตายได้แล้วข้ากินเจ้าก่อนแล้วค่อยกินถั่วในหม้อดีไหมล่ะว้า
เป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยทำไมธนูมันหักง่ายอย่างนี้ล่ะเอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วเราช่วยด้วยช่วยด้วย
และเหตุการณ์ก็เป็นเหมือนเดิม เมื่อเจ้ากระต่ายกลับมาอีกที ถั่วต้มก็หมดหม้อไปซะแล้ว เจ้าหมาป่ากลับมาก็โวยวายหาว่าเจ้ากระต่ายกินถั่วหมดหม้อ และมันก็ให้เจ้ากระต่ายทำงานแทนมันอีกในวันรุ่งขึ้น เจ้ากระต่ายไม่ได้ว่าอะไร แต่มันชักเริ่มสงสัยเจ้าหมาป่าเพื่อนรักของมัน ในคืนนั้น เจ้ากระต่ายจึงแอบนั่งทำธนูอันใหม่ โดยไม่ให้เจ้าหมาป่ารู้ และพอรุ่งเช้ามันทั้งสองก็ออกมาทำงาน และก็เป็นไปตามที่เจ้ากระต่ายคิดไว้ พอตอนกลางวันหมาป่าก็ขอตัวไปอาบน้ำเหมือนเดิม
จะไปอาบน้ำอีกแล้วใช่ไหมล่ะหมาป่าแหม นายเนี่ยเป็นหมาป่าที่รักสะอาดจริงๆเลยนะ
ก็แหม ก็อากาศมันร้อนนี่เธอหน้าฉันจะรีบไปรีบมาจะได้กลับมากินถั่วด้วยกันยังไงล่ะ
นายไปเถอะเดี๋ยวฉันจะเฝ้าหม้อถั่วให้เองรีบกลับมาล่ะ
พอหมาป่าเดินไปอาบน้ำสักพักเจ้ากระต่ายก็รีบแอบไปซ่อนหลังพุ่มไม้ทันที
เอาล่ะวันนี้จะได้รู้สักทีว่าใครกันแน่เป็นขโมยมาแอบกินถั่วของเราทุกวันทุกวันคราวเนี้ยธนูของเราไม่มีทางหักแน่ๆถ้าเจ้าสัตว์ประหลาดโผล่มาอีกนะต้องเสร็จเราแน่ๆ
ว้า ว้า เฮ้ย เจ้ากระต่ายหน้าโง่มันหายไปไหนเนี่ยทำไมมันไม่นั่งเฝ้าถั่วอีกล่ะสงสัยจะกลัวมาก เฮ้ยหนีไปแล้วละมั้ง มันนี่โง่จริงๆเลยสบายเราเลยได้กินถั่วคนเดียวต้อง2 วันมาแล้วไม่ต้องมาแบ่งให้มันสักนิดเลยแถมไม่ต้องทำงานหนักอีกแหม เรานี่ช่างเป็นหมาป่าที่ฉลาดซะจริงๆเลยนะเนี่ย
ตายซะเถอะน้อยแน่มาแอบกินถั่วทุกวันทุกวันเตรียมตัวตายได้
พูดจบเจ้ากระต่ายก็ยิงธนูใส่เจ้าสัตว์ประหลาดอย่างแรงจนมันล้มลงร้องโอดครวญด้วยความเจ็บปวดเจ้ากระต่ายวิ่งเข้าไปดูและกระชากหน้ากากออกและเป็นอย่างที่คิดจริงๆ
ฉันนึกแล้วว่าต้องเป็นนายแน่ๆเจ้าหมาป่าทรยศแอบปลอมเป็นสัตว์ประหลาดมากินถั่วต้มทุกวันแถมยังให้ฉันทำงานแทนอีกอย่าอยู่เลยตายซะเถอะ
อย่านะจ๊ะกระต่ายจ๋า หมาป่าผิดไปแล้วโอ้ยอย่ายิงหมาป่านะหมาป่าสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วโอ้ยไว้ชีวิตฉันด้วยฉันนะ
ไว้ชีวิตก็ได้แต่มีข้อแม้นะ
อ้าวได้ จะได้มีข้อแม้ว่าอะไรบอกมาเลยโอ้ยเจ็บจัง
ต่อจากวันนี้ไปอ่ะนายจะต้องทำงานในไร่แทนฉันทุกวันแล้วฉันจะแบ่งอาหารให้นายกินเองเข้าใจไหม
ฮะทำไร่แทนทุกวันเลยเหรอ เอาก็ได้แต่เธออย่าฆ่าฉันนะ
ในที่สุดหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็โดนจับได้เพราะมันคิดไม่ซื่อและเอาเปรียบเจ้ากระต่ายมันก็เลยต้องทำงานหนักเป็น2 เท่าทุกวันทุกวันแถมยังได้กินถั่วต้มที่เจ้ากระต่ายแบ่งให้แค่วันละนิดเดียวเท่านั้นเอง